ดูความน่ารักต่อทุกคน ก็สลับกันไปแบบนี้แหละเนาะแต่วันนี้มันมีคอนคู่นะทุกคน มีคอนคู่น้อง น้องทั้งสองคนนุกปาย น่าสนุกมากนะผมว่าวันนี้ น่าสนุกอะ แต่คอนเมื่อคืนนี้ก็บอกเลยสนุกมากหล่อเท่คนโก้เขาใส่รองเท้าบัดดี้นะทุกคน รองเท้าเพื่อนเขาไงคู่บุญเขาซื้อให้ไงก็จะแบบ ก็จะเดินสง่าหน่อยเท่ๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เขาหล่อเนาะเขาดู smart มากดูไปก็เหมือนตำรวจเหมือนกันนะ ดูก็เหมือน อยู่ในชุดเครื่องแบบเหมือนกันนะ เอ็นดูนางพี่ๆเขาก็แซวว่านางแบบว่า เพิ่งอะไรนะ เพิ่งออกจากเวรหนออะไรอย่างเงี้ย เขาหล่อเนาะ เขาครบนะนุกเขาครบเขาไม่ต้องเสริมเติมอะไรเลย เขามีครบทุกอย่างเสียอย่างเดียวน้องเตี้ยไปนิดหนึ่ง แต่ก็หล่อ ลูกฉันยังไงก็หล่อสูงโปร่งอะไรอย่างนี้ อะไรดีหมดแหละ <laughs> ตกลงยังไงเนี่ยบุ๋ม บอกเลยเมื่อคืนสนุกมากแต่บุ๋มลงให้ทุกคนดูน้อยๆหน่อยนะ คือบุ๋มมีธุระจริงๆทุกคน ก็ลงได้แค่นี้นิดๆหน่อยๆ
อะไรนะ นี่อย่างเพื่ออย่างนี่เจเน็ตอยากเห็นหน้า เจ้าลำเอียงนะเนี่ยให้ผู้เดียวเห็นหน้าด้วยนี่ FC มีต่างหลายเป็นพันเป็นล้าน ไม่ต้องมาอยากเห็นหน้าดอกคอนเสิร์ตอยู่นี่มีกับบ่ไปเที่ยวหม่องไหนบุญ เอาคืนมา
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว ขอบคุณนะครับ FC ครับ ที่ในระหว่างที่พวกเราร้องเพลง
ครับผม
บางคน นั่งจิบเหล้าจิบเบียร์แบบนิ่งมากๆ ให้มันห้องเป็นเต้นนักร้องครับเต้นเป็นเต้นนักร้องนี่แหละ ขอบคุณที่นั่งสมาธิดูผมนะครับ
โอ้โห ไอตัวนี้กระตุ้นยอดขายใหญ่เลยเนี่ย
ถ้า สมมติ เป็นการให้เกรดของคุณครู ทางซ้ายทางขวานี่คงจะได้เกรด4เพราะเป็นคนชอบ4เอ้ย
ไม่ใช่
กลางๆก็คงจะติดศูนย์ติดรอ ติดรอไอ้ตรงที่ไม่ปฏิบัติอะไรเลย จะถ่ายเอาเฉพาะเพลงช้าที่เพิ่งเคยร้อง เพลงเก่าๆที่เคยร้องก็จะนั่งอยู่เฉยๆคอนไหนมีเพลงใหม่โทรศัพท์ยกขึ้นก่อนเพื่อน กูจะต้องถ่ายกูจะต้องได้กูจะต้องได้ลงนุกจะต้องเห็นที่กูลง
เอาอย่างนี้ไหม เดี๋ยวงานหน้า
ว่าไงฮะ
เก็บโทรศัพท์ก่อนเข้าร้าน
เอาเก็บโทรศัพท์แล้วให้ลูกผัวโทรมาทำไงวะ
ก็ดีไปไง นั่งกินข้าวอยู่รับไม่ได้อยู่กับเพื่อน
พูดขนาดนี้แล้ว ถ้าไม่เต้น ขอให้ผัวทิ้ง
โอ้โห
นี่ไง ตัวอย่างที่ดีสำหรับนักเรียนทุกคน แบงค์เทาจะดีกว่านี้ เดี๋ยว สายตาสั้น
โอ้โห เดี๋ยว ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะฮะ
ครับ
ครับผมพอดีตอนนี้กฎของวง ตั้งขึ้นใหม่นะครับช่วงต้นเดือนนะครับพอดี
ทำไมฮะตั้งขึ้นยังไงฮะ
ถ้าได้ทิป บนเวทีหารกันหมดนะครับผม
เอาคืนไปก่อน เอาคืนไปก่อนเลย
<laughs> โอ้โห
ให้กัน อย่าให้กันบนเวที
ทำไมฮะ
ให้กันก่อนขึ้นรถตู้นอกรอบดีกว่า
<laughs> โอ้โห
กลัวทีมงานกลัวมันจะเสียเวลาในการเล่นคอนเสิร์ต
อ๋อ
แม่ไก่หัวหินนี่ แม่ไก่หัวหินนะครับ
จำไว้ได้พวกเราสองพวงแล้ว
พี่บีต้นไม้ เอ้ยพูดชื่อแม่ไก่หัวหินแล้ว เอาเก็บไว้ก่อนแบงค์แดง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่แบ่งก็ได้เดี๋ยวรอสิ้นปี
มาเอามาเอามา
สิ้นปีนะครับสิ้นปีนะครับพอดีนุกกระดนพูดกับผมว่าเดี๋ยวพาทีมงานไปเที่ยวเกาหลีสัก5 วัน ไปทั้งหมดเลย
งั้นหนูแบ่งวันนี้ก็ได้ โอ้ไปเที่ยวไหนนะ
เกาหลี
คนหนึ่งน่าจะชาร์จกูไปสัก 40,000 เฮ้ยเดี๋ยวไปแน่นอนเดี๋ยวไปแน่นอน เดี๋ยวไปแน่นอนไปเกาหลีแน่นอน
ไปทั้งหมดเลยฮะ
ไปคนเดียวไปผมไปคนเดียว
โอ้โห
อ๋อคนราศีกุม เจ้าเปลี่ยนยุซิบซื้อเขาก็จำจะได้เก้านั่นแหละ
ใครนะใครนะ
คนราศีกุม
ปกติแล้วชื่อ
ตั้งชื่อทีแรกอ่ะพี่แอว
อ่า
กลัวคนรู้ว่าเปเยอะ
อ่ะฮะ
เปลี่ยนไปชื่อกุหลาบขาว
โอ้โหอันนี้
กุหลาบขาวเสร็จแล้วคนรู้
รู้
ก็เลยเปลี่ยนอีกกลัวคนรู้อีกนี่ราศีกุม
อันนี้โอ้เยอะเลยเนี่ยอันนี้
เป็นอันนี้แล้วอ่ะ
เป็นไง
เพลงไทยเพลง เอาไทย
ลูกทุ่งไทยเหรอ
ลูกทุ่งไทยครับ
ลูกทุ่งไทย
ลูกทุ่งไทยครับป๋าหนูอยากร้องเพลงไทยครับป๋า
อ๋อตอนนี้หนูได้ทิปเยอะแล้วหนูร้องเลยสักเพลงลูก
ขอเอาเพลงนี้ขอบคุณทุกคนนะครับ คีหาคีอยู่ฮะ อย่าให้ใครรู้ว่าเราคบกัน คือคำที่เธอนั้น ย้ำเตือนฉันอยู่เสมอ เธอบอกว่าจากตัวจริง แล้วเธอจะรีบมาเจอ รู้ไหมน้ำตาฉันเมื่อเธอหันหลังจากลา ลามโซ่หัวใจฉันไว้ใช้งาน แต่ไม่ความสำคัญยกย่องออกหน้าออกตา เป็นตุ๊กตาคลายเหงาอยู่ห้องเช่าคอยเธอโทรมา เมื่อเธอนึกอยากมาหาฉันจึงมีค่าในฐานะแฟนเก็บมา เตรียมตัว แฟนเก็บ
ไหวตัว